สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะคะ ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
เริ่มจากพี่เจมส์ก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เจมส์หนังหน้าโรงค่ะ วันนี้ก็เป็นเออเขาเรียกว่าเจ้าของแบรนด์ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะเพื่อนสาวนะคะ คุณแอมประยาพรค่ะ แอมแนะนำตัวหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ แอมนะคะ ก็เป็นเจ้าของแบรนด์ค่ะ
เจ้าของแบรนด์ค่ะ
สวัสดีค่ะพิงค์นะคะพี่หรือพิงค์หนังหน้าโรงนะคะ เป็นเอ่อครู
เจ้าของแบรนด์ค่ะ
เจ้าของแบรนด์เหมือนกันค่ะ
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวให้น้องๆสองคนแนะนำตัวดีกว่า
ครับผม หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเติ้ลนะครับพรีเซนเตอร์ลิปแบรนด์ Sandell ครับผม
ครับผมผมเฟิร์สวันครับผมเหมือนกันครับ
เริ่มจากพี่เจมส์ก่อนเลย
ค่ะ
เปิด pop-up store แล้วก็เปิดตัวพรีเซนเตอร์ด้วย
จริงๆต้องบอกว่าอยากจะทำมานานแล้วคือการที่
ใช่
ตัวแบรนด์เนี่ยได้ปล่อยออกมาใช่ไหมทั้งตัวลิปสติกแล้วก็ตัว blush on หลังจากที่เราปล่อยออกมาเนี่ยเราก็ได้มีการแบบว่า นึกว่าเฮ้ยเราจะใช้พรีเซนเตอร์เป็นใคร ซึ่งเราก็มีในใจว่าเป็นเติ้ลเฟิร์สตั้งแต่แรก
ใช่
เออแล้วก็
ล็อกล็อกมงมาเลยล็อกมง
ล็อกมง
ไม่มี candidate คือล็อก
ล็อกมงมา
ไม่มีแคนดิ
มง
เลย
เดต
คือเอาตรงๆคือเรารู้สึกว่าเราอยากอยากอยากให้น้องมาเป็นพรีเซนเตอร์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จนกระทั่งวันนี้ที่ได้มาเป็นแบบ Pop Up Store ที่วางอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์ เพราะว่าเราได้มีการพูดคุยกับทางสยามเซ็นเตอร์ต้องขอบคุณแบบทางสยามเซ็นเตอร์ด้วยนะฮะที่แบบจู่ๆเนี่ยเขาก็มีการแบบว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะมาแบบจัดด้วยกันเลยอะไรอย่างงี้ แล้วก็เลยเกิดเป็นงานนี้ขึ้นมาที่เป็น Pop Up Store ในช่วงซัมเมอร์เพราะจริงๆแบรนด์เราอะค่ะค่อนข้าง
ใช่ค่ะ
represent ความเป็นซัมเมอร์ความเป็นแบบ on the beach ทะเลอะไรอย่างงี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่ามันเหมาะกับหน้าร้อนมากๆอะไรเงี้ยก็เลยเป็นการตั้ง Pop Up Store ในช่วงนี้ แล้วไหนๆเนี่ยมันก็มีการตั้ง Pop Up แล้ว แล้วมันก็มีการแบบว่าเปิดตัวพรีเซนเตอร์ไปในออนไลน์แล้วในโซเชียลมีเดียแล้วก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ แล้วเราจะไม่มีงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์ที่แบบเออเป็นเรื่องเป็นราวเป็นอีเวนต์ไหมล่ะเพราะพรีเซนเตอร์ของเราค่อนข้างที่จะแบบว่าเรียกได้ว่ามีความสามารถ
อีเวนต์หน่อยเออต้องอีเวนต์หน่อย อ่า
ถามก่อนเลยว่าทำไมพอเป็นลิปสติกแล้วถึงเลือกเป็นเติ้ลกับเฟิร์สวัน
อ่ะเดี๋ยวให้พี่แอมตอบบ้างดีกว่า
อ่าพี่แอมดีกว่าพี่แอม
คือ ตอนตอนตอนทำเนี่ยก็คุยกันแล้วว่าพอเป็นลิปสติกอ่ะมัน represent ถึงความสดใสความน่ารักความเป็นธรรมชาติ
ใช่น่ารัก
เราก็เลยมองใครไปไปไม่ได้เลยก็คือเป็นน้องเติ้ลกับโฟร์วันเลย
ใช่
อืมใช่
แล้วด้วยความที่เขาต้องบอกว่าตัว branding ของเราอะค่ะ มันค่อนข้างจะสนุกสนานเนาะแล้วก็แบบว่าดูเป็นแบบวัยป๊อปวัย teen ดูมีความแบบว่าเออดูแบบเด็กสมัยใหม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเออตัวน้องทั้งสองคนนะมันค่อนข้างตอบโจทย์มากๆ แล้วทั้งสองคนปากสวยมาก
อ่าดูดูหวักฉ่ำมาก
เออปากสวยมากทั้งเติ้ลทั้งเฟิร์สเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเหมาะกับตัว lip oil ที่เป็น product ตัวแรกของเราที่เกิด
ใช่ค่ะ
ใช่
ขึ้นกับตัวแบรนด์ Sandell แล้วก็ยังมี product ที่ตามมาก็รู้สึกว่าเออ blush on ก็เหมาะกับน้อง เพราะว่าตัว blush on เนี่ยเราก็ตั้งใจทำให้มันแบบไม่ใช่แค่ผู้หญิงที่ใช้ได้ ให้ผู้ชายสามารถใช้ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เรา
แสดงว่าก็คือเหมาน้องแล้วเหมาทุก product เลยตอนนี้
ณตอนนี้คือเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ lip oil กับ
แบรนด์
blush on ค่ะ ใช่
ให้น้องๆลองขายของดูหน่อยสิว่า
ไหนสิลูก
อ่า
บ้างความดีความพิเศษของอ่ะ ว่าเอ่อลิปสติก
ฮะ
ได้เลย
ไหนขายซิแบบ
ได้เลยครับผมก็แบบว่าทั้งทั้งบัตรกับลิปเนี่ยคือเป็นแบบว่าวีแกนคือแบบว่าอ่อนโยนแบบว่าผิวแพ้ง่ายใช้ได้แน่นอน
อ่
ใช
ครับผมแล้วก็แบบว่า
่
า
แล้วแล้วตัวลิปเนี่ยคือแบบว่าสามารถแบบแก้ปากคล้ำได้ด้วยครับสามารถแบบทาเป็น
เออ
sleeping mask หรือแบบทาไป่ไหนได้หมดทุกอย่างเนี่ย
ใช
ครับผม
ครับผมจริงๆก็อย่างที่น้องบอกไปคือลิปลิปตัวเนี้ยครับคือสามารถใช้ทั้งก่อนนอนก็ได้หรือเป็นระหว่างวันก็ได้คือเติมไปมีสีด้วยปากฉ่ำด้วยสุขภาพดีด้วยเออแล้วบัตรก็ทำให้หน้าเราแบบมีสีสันสดใสขึ้นใช่ครับ
จริง จริงฮะ แล้วสีแบบทุกสีคือแบบว่าดีมาก
ใช่มีเอกลักษณ์ของแต่ละสีครับใช่ครับ
จริงครับ
ค่ะพี่เจมส์คะ pop-up store ที่นี่เปิดเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่เอ่ย
Pop-up Store ของเราจะเปิดยาวตั้งแต่วันที่ เก้า เมษายนที่ผ่านมาค่ะ และอันนี้ไม่รู้ว่าน้องรู้ยัง
อัปเดตอัปเดต
เพราะว่าตอนแรกอะเราตั้งใจว่าเราจะเปิดแค่เดือนเดียว
ฮะ
แต่ว่าตอนนี้เราคุยกับทางห้างแล้วว่าเราจะเปิดต่อไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาเลย
โอ
ใช้
เพราะฉะนั้นหมายความว่าแฟนๆของเติ้ลเฟิร์สหรือว่าแฟนๆของแบรนด์
่
Sandell เองเนี่ยก็สามารถที่จะมาลองสินค้ามา test ของแบบว่าไม่ว่าจะเป็นลิปไม่ว่าจะเป็น blush หรือว่าไม่ว่าจะเป็นสินค้าอื่นๆแล้วก็ณ
เป็นสินค้าอื่นค่ะ
ตอนนี้เรามี product ที่เปิดใหม่แล้วด้วยนั่นคือกันแดดเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้ไปนะฮะตัวแบรนด์ของเราเนี่ยก็จะตั้งยาวๆไปเลยจนถึงวันที่
ค่ะ
ยี่สิบห้า พฤษภาค่ะ
แล้วเราขอฝากอย่างได้ไหมคือตอนนี้ถ้าใครมาสยามเซ็นเตอร์นะคะจะเจอหน้าน้องๆนะคะตามป้าย แอล อี ดี ของสยามเซ็นเตอร์นะคะอย่า
ใช่
จริงเห
ลืมแบบ
ค่ะ
มาเช็คอิน
รอ
ตรงไหนฮะ
กันมาถ่ายรูป
มาใช่
คือเอาง่ายๆเลยว่าทุกจอที่เป็น
รูปเช็คอินกันได้
ตรงนี้ก็มีหนู
จอโฆษณานะฮะจอสื่อต่างๆในสยามเซ็นเตอร์ทั้งหมดจะมีเติ้ลเฟิร์สอยู่
ค่ะ ก็จะมีหน้า
ใช
อุ้ย
เติ้ลเฟิร์ส
อุ้ย
่
เลิศอ่ะ
อยู่นะคะ
นี่เป็นไงล่ะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
อุ้ย เขาอยู่ในสยามแล้วเหรอเนี่ย
เดี๋ยวต้องมีแบบว่าเดินเก็บหน่อยแล้วเพราะว่าไม่เคยดูแล้วสวย
จริง
ใช
มาก
อุ้ย
่
ใช่ และที่สำคัญคือใครที่แบบว่าอยากมาถ่ายรูปกับน้องก็สามารถมาได้เพราะว่าเรามี
จะรอจะรอ
standee นะ
ใช่ที่ pop-up store ของเรา
เราถึงน้องจะไม่ได้มาทุกวันแต่เรามี standee
น้องจะประจำอยู่ที่บูธอยู่ตลอดเวลาที่
ใช
pop-up store ตล่อดเวลา
แล้วแบบว่าแฟนๆมีลุ้นจะได้เจอเติ้ลเฟิร์สวันหรือมีกิจกรรมอะไรร่วมกับทาง Sandell อีกไหม
มีแน่นอนคือต้องบอกว่าแม้กระทั่งวันนี้เองอะเอางี้
มีแน่นอน
เราก็มีเซอร์ไพรส์
ดีกว่าเราพูดได้ยัง
อุ้ย
เราพูดได้ได้เลยไหมพี่แพร
ได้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 
จะดีเหรอ
พูดได้เลยป่ะ
จะดีเหรอพี่เจมส์
คืออย่างนี้เอางี้เราพูดเลยดีกว่าเพราะเราเชื่อว่าแฟนๆทางบ้านน่าจะรออยู่แต่แฟนๆที่มาตรงนี้น่าจะยังไม่รู้ว่าเซอร์ไพรส์ที่เราเตรียมมาคืออะไร
ฮะ
แต่เซอร์ไพรส์ของเราคือช่วงเวลาหลังจากเราได้มีการพูดคุยและเปิดตัวพรีเซนเตอร์ไปแล้ววันนี้ค่ะทางแบรนด์ Sandell ของเรา ทำเพลงใหม่ให้กับเติ้ลเฟิร์สค่ะ และเป็นเพลงคู่แล้วบอกได้เลยว่าไม่ใช่เพลงที่แบบทำมาเพื่อโฆษณาแบรนด์นะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่เป็นเพลงที่ทำมาได้เหมาะกับน้องแล้วก็เป็นเพลงที่ไม่ใช่เพลงโฆษณามันคือเพลง T-Pop ทั่วไปเลย
ใช่
อ่า
เพลงรักเหรอคะ
เลย
ไม่รู้ค่ะต้องรอฟังเอาเอง
ไม่รู้เดี๋ยวรอฟังเดี๋ยวรอฟังเลย
แล้วบอกได้เลยว่าวันนี้นอกจากจะปล่อยเพลงใหม่ที่เป็นเพลงคู่ของเติ้ลเฟิร์สแล้วเรายังปล่อยท่าเต้นที่เป็น challenge ใหม่ด้วย
อุ้ย น่ะมันเต้นยังไงนะ
อ่ะรู้นานยังรู้นานยัง นานแล
ก็นานแล้วฮะ
้ว
นานมากนานมาก
ใช่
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 คือจะบอกว่าทั้งคู่เก็บความลับเก่งมากแต่จริงๆแล้วอะไม่ว่าจะเป็นเพลงไม่ว่าจะเป็นท่าเต้นอะคือน้องอะซุ่มซ้อมมาสักพัก
ใช่
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วใช่ ไหนไหนลองดิลองดิลองดิเออเออเอออ่า
เออ
เอ๊ะยังไงบ้างท่าเต้นเอาแบบกรุบกริบ
ท่าเต้นเหรอ
อันนี้หนึ่งนิดหนึ่งอ่ามีท่า
เออมีอันนี้เป็นท่าท่า
อันนี้แหละอันนี้แหละเออเออเออ
อันนี้อะไรนะ
อ่าเดี๋ยวรอดูบนเวทีดีกว่า
ท่าไหนท่าไหนดี
อะไรนะฮะ
ขอพร้อมกันหนึ่งช็อต
พร้อมพร้อมกันหนึ่งตอน
พร้อมกันหนึ่งจอดท่าไหน
นี่ไงท่าแรกเลย
เนี่ยเหรอ
เฮ้ยท่าแรกเลย
เออ
เออ
เร็ว
อ่าอ่า อ่า
เออ แต่ว่าเพลงน่ารักมากบอกได้เลย
เพลงน่ารักมากครับ
ครับ
ให้เจมส์แล้วก็พี่แอม ฝากกิจกรรมวันนี้แล้วก็ฝาก Sandell
ได้ค่ะก็ฝากด้วยแล้วกันนะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะสำหรับการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ของเราในฐานะแบรนด์ Sandell นะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ย support นะคะ branding ของเรานะ Sandell นะคะไม่ว่าจะเป็น product ไหนก็ตามฝากด้วยส่วนใครที่อยากช้อปปิ้งนะคะก็สามารถมาช็อปได้เพราะว่า Pop Up Store ของเราเนี่ยก็ยังจะวางไว้ที่สยามเซ็นเตอร์ยาวๆเลยนะคะจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมเลยยังไงฝาก Sandell ด้วยค่ะ พี่แอมเชิญเลยค่ะ
ก็ ฝาก Sandell ด้วยนะคะ ฝากทั้งผลิตภัณฑ์ต่อๆไปที่เรากำลังจะออกมาด้วยนะคะ ก็ฝากติดตาม Sandell ไปเรื่อยๆด้วยค่ะ
ก็อ่าทุกคนฝาก Sandell ไปแล้วเนาะก็อยากจะบอกว่า Sandell นะคะจะไม่ใช่อ่าแบรนด์ที่ทำเฉพาะเครื่องสำอางแน่นอนนะคะ เราจะมีแตกลายไปอื่นเรื่อยๆอย่างล่าสุดก็คือเพลงนะคะ
ทำไลฟ์สไตล์อื่นๆไปเรื่อยๆค่ะ
เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าโปรเจกต์ต่อๆไปของ Sandell จะเป็นอะไรค่ะฝากติดตามด้วย
ฝากด้วยนะคะ
เติ้ลเฟิร์สฝาก
ครับผมก็ขอฝาก Sandell ไว้ด้วยครับผมก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆมากมายครับผมแล้วก็ดีต่อแบบว่าผิวเราด้วยครับผมทั้งบำรุงปาก
ใช่
โอ้โหเลิศสีก็เลิศ
และอย่างที่ อย่างที่พี่เขาบอกก็จะมีผลิตภัณฑ์มีแบบอะไรอื่นๆโปรเจกต์อื่นๆก็จะตามมาเรื่อยๆก็ขอฝาก Sandell ด้วยนะครับฝากด้วยครับ
ฝากสองคนด้วยค่ะ ฝากพรีเซนเตอร์ของเราด้วยนะคะ
เสิร์ฟถ่ายรูปนะคะ